สวัสดีครับ พี่น้องทางช่องทาง YouTube บ่าวอโณทัยครับ ดูครับ วันนี้มาผู้ใหญ่งานหนักเลยครับ
อย่ารับบทหนัก
โอ้ผู้ใหญ่ท่านป๋องนะครับ มาตัดไม้ไผ่ครับทำโดมครับ พี่น้องครับ ดูครับ ไม้ไผ่กอเบลอเบล่าเลยครับ
ดูควายกินใบไผ่ด้วย
โอ้โห เอาหมดได้ไงครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับสอบตครับเล่นหนักเลยครับบทหนักเลยครับวันนี้ โอ้โห พอดีเลยครับพี่น้อง อาหารให้หมีภูครับโอ้ยหมีภูหรือมีอะไรนะหมีควาย <laughs> ครับ นี่ มีควายกินใบไผ่พอดีเลยครับ พี่น้องเอ้ย
มีคุยมีคุย
ดีครับนะ
ลงมาจากเขาใหญ่ครับ
มีควายครับ
เขาใหญ่จริงครับดู
โอ้มีควายตัวนี้ดำมากเลยครับ
ควายชน ลูกลงมาตู้อะไรหน่อย
เอาทำโดมครับ ต้น ไปเลยลูกพี่ ช่วงตีโค้งช่วงตีโค้งอ้าวได้ไหมเนี่ยได้ไหม ถึงสวนแล้วครับพี่น้องถึงสวนแล้ว ครับ หลังจากตัดมาแล้วครับ จะทำซุ้มโดม ซุ้มโดมครับ ครับ ร่องผักก็เมื่อกี้มีฝนตกอยู่มาประมาณ 10 นาที 20 นาที ซุ้มโดมครับ ก็ได้ครึ่งทางแล้วพี่น้อง ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านอโณทัยครับ สมาชิกแต่ละคนก็ได้ทำการลงกล้า ลงเมล็ด เกือบทุกแปลงแล้วครับ เหลือประมาณไม่ถึง 1% ครับ ที่เหลือยังไม่ลงครับ แล้วก็ครับ มะเขือครับ พริกครับ แต่ละเจ้าก็ปลูกซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำบ้าง แล้วแต่ความชอบของบุคคลครับ ว่าไปแล้วก็มีเกือบทุกอย่างครับ แล้วแต่ความชอบ ก็มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านอโณทัยครับ พร้อมรับผู้คนเข้าเยี่ยมเยือนทุกท่านนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว อโณทัยด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ